สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้จะมานำเสนอบทเพลงต้นฉบับนะครับในอัลบั้มชุดที่หนึ่ง ซึ่งออกเผยแพร่ในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ เพลงที่จะเล่นให้ทุกท่านฟังในวันนี้ชื่อเพลงเพียงหนึ่งเดียวนะครับ บทเพลงเพียงหนึ่งเดียวนี้ก็แต่งขึ้นก่อนที่จะก่อตั้งวงนะครับจะเป็นช่วงในเวลาสิบปีก่อนหน้าที่ในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับเนื้อหาบทเพลงก็จะพูดเกี่ยวกับ เรื่องราวของการดำเนินชีวิตผู้คนที่หลากหลายนะครับบทเพลงได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้คนรอบข้างนะครับที่ต่อสู้ชีวิตมีความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่ตัวเองผ่านพบประสบในแต่ละวันแต่ละปีนะครับก็ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับ ในการเขียนเพลงเรื่องราวของชีวิตของ คนนะครับก็น่าสนใจนะครับตรงนี้เนื้อเพลงก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วยว่าร้อนรน สับสนบนหนทาง อยู่กับความบอบช้ำที่ตอกย้ำอยู่กลางใจเราประโยคนี้ก็เหมือนคล้ายกับว่า คนเราเกิดมาทุกคนนี่ก็ก็ต้องพบอุปสรรคนะครับที่จะต้องต่อสู้ชีวิตฟันฝ่านะครับไม่มีใครหรอกครับที่ไม่มีปัญหานะครับทุกคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างของแต่ละคนไปนะครับก็ต่อสู้กันไปนะครับอยู่ที่พลังใจและจิตใจที่เข้มแข็งเท่านั้นนะครับที่จะเดินทางบนเส้นทางของการมีชีวิตอยู่ในบนโลกนี้นะครับล้มลงครั้งใดจิตใจหลุดลอยไกลอ้างว้างเคว้งคว้างดังอยู่กลางเวหาคนเรานี่บางครั้งก็ถึงยามผิดหวังไร้ที่พึ่งพาในด้านของกำลังใจก็จะรู้สึกเหมือนดังกับอยู่กลางมหาสมุทรอยู่กลางเวหานะครับคือแบบไร้จุดหมายในการเดินทางนะครับแต่ในที่สุดแล้วคนเราก็ต้องมีสติและปัญญาที่ จะต้อง นำพาตัวเองเคลื่อนต่อไปนะครับอีกสักครั้งหากใจฉันยังคงอยู่คงได้รู้เส้นทางที่แท้จริงชีวิตจริงไม่เป็นดังฝันตื่นพลันทุกสิ่งก็จางหายบนเส้นทางที่จริงแท้ไม่มีความพ่ายแพ้ใจตน ใน ชีวิตจริงนี่ไม่ ไม่เป็นดังกับความฝันนะครับเพราะว่าเราต้องผ่านพบอยู่กับความเป็นจริงนะครับ ในเมื่อเราจะต้องพบความเป็นจริงอยู่ทุกๆวันเราก็ไม่ควรจะหนีปัญหาใช่ไหมครับเราก็ต้องต่อสู้ปัญหาด้วยใจกล้าหาญและก็อดทนนะครับ กำลังใจอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนเราก็จะต้อง ค้นหาตามหาเพื่อมาเสริมให้เกิดความแข็งแกร่ง ในชีวิตที่มีลมหายใจอยู่แล้วก็เป้าหมายที่จะเคลื่อนต่อไปนะครับส่วนวันเวลาปีเดือนนั้นก็จะย้ำเตือนตัวของเราเองนะครับไปตามทางนะครับสร้างใจให้ยืนยง ทางของเราเป็นอย่างไร ตัวตนของเราเป็นอย่างไรเราก็ให้มีความสุขแล้วก็ ดำรงอยู่บนเส้นทางนั้นให้มีความสุขทำในสิ่งที่ ใช่สำหรับเรานะครับเพราะว่ามันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ คือตัวเราเท่านั้นเองนะครับ ที่จะบรรเลงเพลงชีวิตให้ไหลไปดั่งสายธารนะครับประโยคนี้ก็น่าสนใจมากนะครับเมื่อบทสรุปในการเดินทางชีวิตมีตัวเราคนเดียวเท่านั้นที่จะพาตัวเราก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้านะครับก็ หยิบยกเกี่ยวกับเรื่องราวของ สายน้ำธรรมชาตินะครับอันเป็น ปรัชญาอันหนึ่งที่เรามักจะถ้ามอง ละเอียดลึกลงไปในเรื่องของสายน้ำนี้สายน้ำได้ล่องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำสายน้ำทำหน้าที่ โดยสมบูรณ์นะครับไม่เคยหยุดนิ่งนะครับแม้จะพบเกาะแก่งหินผาก็ต้องลัดเลาะลัดเลี้ยวไปสู่จุดหมาย ข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นเราก็รู้สึกว่าน่าจะมาเป็นแนวทางเป็นบทเรียนชีวิตได้เหมือนกันว่าชีวิตเดินทางไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับคืออุปสรรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็อย่าถือว่าเป็นเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสกับชีวิตที่ยอมพ่ายแพ้มันนะครับเราก็แปลให้มันเป็นความ ผ่อนคลายผ่อนเบาสนุกสนานนะครับชีวิตเป็นสิ่งที่ท้าทายในการเดินอยู่บนเส้นทางนะครับเราก็ดำเนินเดินไปให้เหมือนกับเสียงเพลงนะครับ ก็ บรรเลงมันไปนะครับบรรเลงชีวิตเข้าไปนะครับบรรเลงเป็นเพลงเป็นบทเพลงชีวิตของเราเลยนะครับ เหงาเศร้าโดดเดี่ยวมีอุปสรรคพ่ายแพ้อะไรต่างๆเราก็บรรเลงมันไป ให้เป็นบทเพลงชีวิตของเรานะครับ ให้มันล่องไหลไปเหมือนกับสายธารสายน้ำที่ แม้จะพบอะไรข้างหน้าเกาะแก่งหินผาก็ หาวิธีเลาะลัดเลี้ยวไปนะครับในวันหนึ่งเราก็จะต้อง ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้นะครับมีเพียงหนึ่งเดียวคือตัวเราเท่านั้นเองนะครับ ที่จะบรรเลงเพลงชีวิตให้ไหลไปดั่งสายธารไหลไปไหลล่องไปมันไม่หวนคืนครับเวลาทุกวินาทีทุกวี่ทุกวัน ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับไม่มีวันหวนกลับดังนั้น สติ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เรา ฟันฝ่าและก้าวเดินไปข้างหน้าได้ โดยตัวของเราเองโดยที่ สวัสดิภาพและมีชัยชนะในวันข้างหน้านะครับ คือ ในเมื่อไหลล่องไปเหมือนสายน้ำมันก็จะไม่มีวันหวนคืนกลับมานะครับบทเพลงเพียงหนึ่งเดียวนี้ก็เป็นแนวการเขียนเพลงที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งสำหรับผมคือเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาชีวิตแล้วก็การดำรงอยู่ของตัวเราเองนะโดยเฉพาะตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็มนุษยชาติที่อยู่บนโลกนี้นะครับก็ล้วนไม่ต่างกันนะครับก็ดำรงชีวิตกันไปตามวิถีตามอะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของคนเราก็คือกำลังใจนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญกำลังใจจากตัวเราเองที่สร้างขึ้นจากคนรอบข้างที่อยู่ รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวเป็นสิ่งทุกอย่างล้วนมีประโยชน์ต่อชีวิตในการดำเนินของเราทุกวันบทเพลงก็จะสะท้อนออกมา ในเรื่องของปรัชญาชีวิตและการดำรงอยู่นะครับก็เน้นออกมาไปในแนวแบบให้กำลังใจนะครับหวังว่า บทเพลงเพียงหนึ่งเดียวนี้จะมีประโยชน์ต่อ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและมาฟังคลิปเพลงของผมนะครับที่เล่นต้นฉบับนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ที่จะ บรรเลงเพลงชีวิตนะครับเป็น ได้ยินได้ฟังเสียงเพลงนี้ก็เกิดกำลังใจมีกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับไม่ว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคนเราก็ให้มีสติและก็มี ปัญญาที่จะแก้ไขต่อไปนะครับ เดินไปให้สุดทางนะครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจ บทเพลงนี้เพียงหนึ่งเดียวจะเป็นกำลังใจคอยเคียงข้าง เคลื่อนไหวเคียงคู่กับชีวิตของ ทุกๆคนต่อไปนะครับลองฟังเพลงต้นฉบับดูนะครับ
ร้อนรน สับสนบนหนทางอยู่กับความบอบช้ำที่ตอกย้ำอยู่กลางใจเรา ล้มลงครั้งใหญ่ ใจมันหลุดลอยไกล อ้างว้างเคว้งคว้างดังอยู่กลางเวหา อีกสักครั้งหากใจฉันยังคงอยู่ คงได้รู้เส้นทางที่แท้จริง ชีวิตจริงไม่เป็นดังฝัน ที่ตื่นครั้นทุกสิ่งก็จางหาย บนเส้นทางที่จริงแท้ไม่มีความพ่ายแพ้ ใจตน วันเวลาปีเดือนคอยย้ำเตือนตัวเราเอง ตามทาง ตัวเราเท่านั้นเอง จะบรรเลงเพลงชีวิตให้ไหล ไปดังสายทาง เพียงหนึ่งเดียวคือตัวเราเท่านั้นเอง ไหลไปไหลไปไหลล่องไปไม่หวนคืนไหลไปไหลไปไหลล่องไปไม่หวนคืน